เดี๋ยวมา test เครื่องกันนะครับ พอดี ลูกค้าเอามาให้ซ่อมมาให้โม2เครื่องนะครับ เครื่องแรกก็จะเป็น อันนี้จะเป็นเครื่องตลาดนะครับ จะมาแบบนี้นะครับ อันนี้ยกเครื่องใหม่นะครับ ยกหม้อแปลงใหม่ ของเดิมก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าทำจมน้ำแล้ว ก็พังนะครับ จมน้ำแล้วก็ใช้ต่อเลยก็พังนะครับ ลูกค้าก็เลยเอามาให้ทำใหม่ ผมก็ยกไส้ใหม่หมดเลยนะครับ หม้อแปลงใหม่ แล้วก็ทรานซิสเตอร์ก็จัดชุดใหม่ลงมานะครับ ของลูกค้าใช้ได้แค่ เหมือนใช้ได้แค่กล่องเองนะครับ สายไฟอะไรก็จัดให้ใหม่หมดเลยนะครับ สวิตช์ใหม่หมด เครื่องนี้ จากเดิมของเดิมเป็นหม้อแปลงขนาด 2 แอมป์นะครับ อันนี้ก็เอา ยกเป็น หม้อแปลงขนาด 1 แอมป์ของผมลง แทนนะครับ จัดวงจรของผม ตามที่ผมทำนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนอีกเครื่องนึงก็จะเป็น หม้อแปลงเดิม ของลูกค้านะครับ อันนี้จะเป็นหม้อแปลงเดิม แต่ว่าเปลี่ยนพวกทรานซิสเตอร์แล้วก็ นี่นะครับของเก่าเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ออก ใส่ชุดใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่า R เปลี่ยน พวกนี่นะครับ พวก capacitor ขาออก ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ของเดิมมัน ไฟออกนิดเดียวนะครับ ลูกค้าว่าปลาไม่ค่อยอยู่ ก็เลยทำให้ใหม่ อันนี้เป็นงานหม้อแปลงเดิมไล่วงจรใหม่นะครับ เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ใส่ใหม่ไป4ตัว ก็จะประมาณนี้นะครับ สนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับ จะซ่อมจะโมหรือว่า <coughs> ยังไงผมก็รับทำให้นะครับ เดี๋ยวมา test เครื่องนี้ก่อนนะครับ เป็น test หลอด 200 วัตต์ ไฟต่ำ มาดูไฟสูงนะครับ 500 วัตต์ ไฟสูง ของเดิมมาดันไม่ออกเลยนะครับ 500 วัตต์ มาดูไฟต่ำนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกเครื่องนึงนะ เทส 200 วัตต์ ไฟต่ำนะครับ ดูไฟสูง 500 วัตต์ไฟสูงก่อนนะครับ อ้าว นี่นะครับ 500 วัตต์ไฟสูง ประมาณนี้นะครับ มาดูไฟต่ำ 500 วัตต์ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นชุดประหยัดแบตหน่อยนะครับ หม้อแปลงขนาด 1 แอมป์ ก็รับทำให้หมดนะครับ นี่ครับ อะไหล่เก่าก็ประมาณนี้ นี่นะครับ แล้วก็จอดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอลูกค้ามารับกลับนะครับ ขอบคุณครับ